สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวปืน Iron Curtain กันของ Heavy ก็มันจะเป็นปืนคล้ายๆกับ minigun เริ่มแรกอะของ Heavy แต่ว่าคือแบบหัวมันจะเล็กกว่านะ เพราะว่าไอ้ minigun Heavy เนี่ย ความจริงหัวไอ้เนี่ย หัวปืนมันอะจะใหญ่ ใหญ่กว่าแต่ไอ้ปืนนี้มันจะเล็กกว่า ส่วนความสามารถไม่มีนะ ยิงได้ปกติเหมือนปืน Gatling ธรรมดาทั่วไปนะปึ๊บเนี่ยลดทีละสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด หก อะไรประมาณนี้นะ อยู่ในหลัก อยู่ในหลัก ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ ถ้า critical แม่ง
อันนี้น็อตเทดด้วย
ถ้า critical แม่งก็ตาย แล้วไอ้ปืนนี้ก็ได้มาจากเกมอ่ะ Pocket Knight สอง Pocket Knight เอ้ย Pocket Knight หนึ่ง ไม่ใช่ Pocket Knight หนึ่งดิ Pocket Knight Inventory ส่วนไอ้ของตกแต่งนี้มาจากไอ้พวก Pocket Knight สองเนี่ย อย่างแค่เนี้ย Pocket Knight สอง พวกส่วนพวกปืนก็ Pocket Knight หนึ่ง โอเคก็ Iron Curtain ก็จบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ